สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับพี่น้อง ของเช้าวันศุกร์ที่ 4 เดือนกันยายนครับ เวลาอยู่นี่ก็ 7 โมงครึ่งพี่น้อง ลมเย็นสวยๆ ครับ ลมหนาว บ้านพี่น้องเป็นไงน้อครับ เบิ่งลมพัดปลายข้าว ลิ่วไปนำลมครับ เช้านี้ก็มีลม เป็นคือจั่งลมหนาวนี่แหละครับ สองมื้อสามมื้อมานี่ หลังจากฝนตกแล้ว มื้อวันใด มื้อวันจันทร์ มื้อวันอังคาร สองมื้อสามมื้อนี่มีลมมาครับ เป็นคือจั่งลมหนาวนี่พี่น้อง บ้านพี่น้องเป็นไดน้อครับ ฟังเสียงลมพัดปลายข้าวครับ ลมมาจากทางทิศเหนือ คาดว่าสิเป็นลมหนาวอยู่ดอกพี่น้อง ข้าวท่งใดก็งามพี่น้อง ปีนี้ บ้านพี่น้องเป็นไงน้อครับ บ่าวบรรลุก็พาย่างเบิ่งบรรยากาศนำท่งนำท่ายามเช้ายามมื้อแลงครับ แล้วแต่โอกาสครับ ส่วนมากก็สิยามเช้ายามมื้อแลงครับ อีกอาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับ อาทิตย์กว่า ข้าวถอกแท้พี่น้อง มันกอสะเหง้าสะงิ้วอยู่ กอข้าวเพิ่น เป็นราคาก็ไคแน่เนาะครับพี่น้อง ข้าว อากาศดีพี่น้อง ลมเย็นส่วยๆ มาครับ บรรยากาศของเช้านี่ครับ วันศุกร์ที่ 4 นี่ครับ ลมก็หนาวมาก็สองมื้อสามมื้อนี่แหละครับ นี่มื้อที่สามครับ ที่มีลมมา พากันรักษาสุขภาพแหน่นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงจั่งซี้ คันตัวใดงามมันก็ถอกขึ้นนะครับ นกเขาก็หาวครับ เบิ่งพี่น้อง ลม ลมพัดปลายข้าว บรรยากาศพี่น้อง บ่าวบรรลุก็สิพาเบิ่งบรรยากาศจั่งซี้แหละครับ บรรยากาศนำทุ่งนำท่าครับ อากาศดีพี่น้อง ข้าวหว่าน ขนาดข้าวหว่านก็กอสะเหง้าสะงิ้วอยู่ จักอิหยังนี่ครับพี่น้อง นี่ก็พ้อกันกับบ่าวบรรลุวันศุกร์ที่ 4 ครับ เดือนกันยายนครับ เวลาอยู่นี่ก็ 7 โมงครึ่งพี่น้อง ไป เข้าไปหากินข้าวเฮาพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ